ค่ะ ไปดูในพื้นที่ของอำเภอบัว
บัวเชษครับเขามีการลงพื้นที่ตรวจร้านค้าของเก่า
กันบ้างค่ะ ค่ะ
นะฮะ เตรียมที่จะพิจารณาออกใบอนุญาตปี 2569 ก็หลาย ๆ ร้านที่เปิดก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ โดยคณะกรรมการตรวจสถานประกอบกิจการร้านค้าของเก่าของอำเภอบัวเชดนะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยฝ่ายความมั่นคงอำเภอบัวเชดผู้แทนโรงพยาบาลบัวเชดผู้แทนสาธารณสุขอำเภอบัวเชดสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบัวเชดและก็สถานีตำรวจภูธรสะเดาด้วยนะผู้อำนวยการ กองช่างอบตสำเภาลูน เทศบาลตำบลบัวเชดและก็ปลัดอำเภองานอนุญาตทางปกครองก็ร่วมกันนะครับไปลงพื้นที่ตรวจให้คำแนะนำผู้ประกอบกิจการขายทอดตลาดและก็ร้านค้าของเก่าเพื่อที่จะประกอบการพิจารณาออกใบอนุญาตในปี 2519 จำนวน 4 รายด้วยกันก็คือร้านหนึ่งอายาราอยู่ที่หมู่ 11 ตำบลบัวเชดบริษัทเอกสุรินทร์ยานยนต์จำกัดหมู่ 4 ตำบลบัวเชดบริษัทมดแดงมอเตอร์เมกจำกัดหมู่ที่ 4 ตำบลบัวเชดซึ่งจำหน่ายรถจักรยานยนต์มือ 2 และก็ร้านอุดมรีไซเคิลหมู่ 4 ตำบลสำเภาลูนที่รับซื้อพลาสติกกระดาษและก็เหล็กมือ2นะครับโดยคณะกรรมการก็ได้ตรวจสอบสถานะขอไป ตรวจสอบสถานที่แล้วก็แนะนำผู้ประกอบการให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามพรบควบคุมการขายทอดตลาดและก็ค้าของเก่าปีพศ 2474 ก่อนที่จะรวบรวมเอกสารเสนอจังหวัดสุรินทร์เพื่อพิจารณาในการออกใบอนุญาตตามขั้นตอนที่ถูกต้องต่อไปนะครับ
ค่ะ